ต่อไปก็จะเรามาร่วมกันสร้างกองบุญกองกุศลที่แท้จริง คือการมาเจริญสติปัฏฐานสี่ พระองค์ตรัสว่าสติปัฏฐานสี่เป็นกองกุศลสี เป็นกองกุศลที่แท้จริง ด้วยการมา รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ พระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากายคตาสติ เป็นเสาเขื่อนเสาหลัก พระองค์ตรัสว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่า บริโภคอมตะ ผู้ใดไม่หลงลืมกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่า ไม่หลงลืมอมตะ อมตะเป็นชื่อของนิพพาน ชื่อหนึ่งใน32ชื่อนิพพานมีหลายชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ลืมลมก็ชื่อว่าไม่ลืมนิพพานนั่นเอง พระองค์ตรัสว่า ตลอดช่วงในพรรษา พระองค์ก็อยู่ด้วยอานาปานสติ สมาธินี้เป็นส่วนมาก เมื่ออยู่ด้วย อานาปานสติ สมาธินี้เป็นส่วนมาก กายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทาน เพราะไม่มีการยึดมั่นถือมั่น พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอหวังว่า กายของเราก็อย่าลำบาก ตาของเราก็อย่าลำบาก และจิตของเราก็จงหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทานเถิดดังนี้แล้ว ภิกษุนั้น พึงทำในใจซึ่งอานาปานสติ สมาธิ นี้ให้เป็นอย่างดี ทำให้เป็นอย่างดี ก็คือการมีสติ อยู่กับลมที่ไหลเข้าก็รู้ ลมที่ไหลออกก็รู้ ไปสักพักหนึ่ง พระผู้เป็นเจ้าของเราตรัสว่า เมื่อเราเจริญอานาปานสติ นิวรณ์ห้าก็จะดับ เมื่อนิวรณ์ห้าดับจิตก็เป็นจิตที่ควรแก่การเจริญ พรหมวิหารสี่ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะออกจากสมาธิก็ให้กระทำจิตที่ประกอบด้วยความเมตตา กระทำจิตที่ประกอบไปด้วยกรุณา กระทำจิตที่ประกอบไปด้วยมุทิตา กระทำจิตที่ประกอบไปด้วยอุเบกขา แผ่ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุ แผ่ไปทั้งเบื้องบน แผ่ไปทางเบื้องต่ำ แผ่ไปทางทิศโดยรอบ แผ่ไปให้ทั่วทุกทางให้มีความเสมอหน้ากัน ตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ ด้วยจิตที่ไม่มีเวร ด้วยจิตที่ไม่มีความพยาบาท ด้วยจิตที่ไม่มีความเบียดเบียน เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยคุณอันใหญ่หลวง นะเมื่อท่านเหล่านั้นมีความทุกข์ก็ท่านเหล่านั้น พ้นจากความทุกข์ เมื่อท่านเหล่านั้นมีความสุข ก็ขอให้ท่านเหล่านั้นมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป แผ่ไปเจริญไป โดยไม่มีประมาณ สาธุ ก่อนที่จะรับอนุโมทนาก็มาฟังพระสูตรกันครับ พระองค์ตรัสว่า ให้เราปรารภความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง ให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ ทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งนะ การเป็นอริยบุคคลก็ให้เราตรวจสอบ ตนด้วยตนเองนะ พระองค์ตรัสบุคคลเปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก เราอยู่ประเภทใดก็ตรวจสอบกัน ตรวจสอบตนเองนะ ว่าเราอยู่ประเภทใด พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้ มีปรากฏอยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเป็นอย่างไรบ้างคือ 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเอง 2. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีก 3. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้ว ทรงตัวอยู่ 4. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้ว เหลียวดูรอบๆ 5. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้ว ว่ายเข้าหาฝั่ง 6. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงที่ตื้น 7. บางคนโผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามถึงฝั่ง เป็นพราหมณ์ยืนอยู่บนบก ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำโดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว กลับจมลงไปอีก เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้วคือ เขามีศรัทธาดี มีหิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้น ไม่ตั้งอยู่นาน ไม่เจริญขึ้น เสื่อมไปฝ่ายเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว กลับจมลงไปอีกเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ทรงตัวอยู่เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว คือ เขามีศรัทธาดี มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี และ ปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย ส่วนศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ และปัญญาของเขานั้น ไม่เสื่อมลง ไม่เจริญขึ้น คงที่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ทรงตัวอยู่เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เหลียวดูรอบๆ เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว คือ เขามีศรัทธาดี มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เขาเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เหลียวดูรอบๆ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ว่ายเข้าหาฝั่ง เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว คือเขามีศรัทธาดี มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี และมีปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะ เบาบาง เขาเป็นสกทาคามี จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ว่ายเข้าหาฝั่ง เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงที่ตื้น เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว คือเขามีศรัทธาดี มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี และมีปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะโอลภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป เขาเป็นโอปปาติกะ จะปริพานในที่นั้น มีอันไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงตื้นเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์ ยืนอยู่บนบก เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว คือเขามีศรัทธาดี มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี และมีปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เขากระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามถึงฝั่ง เป็นพราหมณ์ ยืนอยู่บนบก เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำ เจ็ดจำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก คนเจ็ดจำพวก ก็ให้เราตรวจสอบตนเองนะ ได้ว่าเราอยู่ประเภทใด เนาะ ก็ องค์ตรัสว่าในเรื่องของการให้ทานนะ ทานของคนดี 5 ประการเหล่านี้มีอยู่ 5 ประการ เป็นอย่างไรนะ พระองค์ตรัสว่าสัปปุริสทาน 5 ประการเหล่านี้มีอยู่ 5 ประการเป็นอย่างไรคือ 1 ให้ทานด้วยศรัทธา 2 ให้ทานโดยความเคารพ 3 ให้ทานตามกาลอันควร 4 เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5 ให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย สัปปุรุษทั้งให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้ที่มีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลาย สัปปุรุษ ทั้งให้ทานโดยความเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้ที่มี บุตร ภรรยา ทาส คนใช้ คนงาน เป็นผู้เงี่ยโสตลงฟัง สดับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลาย สัปบุรุษ ครั้งให้ทานตามกาลอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้ที่มีความต้องการตามกาลบริบูรณ์ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้งให้ทาน ทั้งเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้ที่มี จิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้งให้ทานไม่กระทบตน และไม่กระทบผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้ที่ไม่มีภัยอันตรายจากที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร หรือจากทายาทอันไม่เป็นที่รัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล สัปปุริสทานห้าประการ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ตถาคตจะเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า เอวัง ก่อนที่จะรับอนุโมทนาก็ ประกาศแค่หน่อยหนึ่งนะ วันนี้ก็เป็นวัน ออกพรรษา เป็นวันปวารณาภิกขุก็จะปวารณาออกพรรษาภิกขุก็จะ ผู้ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสก็คือใน3 เดือนในช่วงเข้าพรรษาก็จะปวารณาออกพรรษาแล้วก็จะ รับกฐิน การถวายกฐินถวายผ้าตามกาล ก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันแรม1 ค่ำ จนถึงวัน ขึ้น15 ค่ำเดือน 12ก็คือวันลอยกระทง อันนั้นก็คือภายใน1 เดือน1 เดือนพอดี ก็เป็นช่วง ที่ภิกขุแสวงหาผ้าแล้วก็ อุบาสกอุบาสิกา ก็จะ ได้ ทำหน้าที่ อุปถัมภ์อุปถาก ในการที่จะถวายจีวรถวายบิณฑบาต ถวายเสนาสนะถวายขีลนปัจจัยเภสัชบริขาร ที่จะถวายผ้าในช่วง1 เดือนนี้ นะของเราก็ตรงกับ วันที่ 24 ตรงกับวัน แรม 14 ค่ำนะก็เป็นวันอุโบสถเหมือนกันนะอีก 14 วันนะอีกไม่นาน นะการจัดเตรียมงานทาง ผู้ที่จัดเตรียมงานนะก็เหนื่อย <laughs> กันนะก็เพราะ เราอยากจะเผยแผ่นะธรรมของพระผู้เป็นเจ้านะอยากจะให้ ญาติโยมนะอยากจะให้ คนที่อยู่ละแวกนี้ได้เห็นการถวายผ้าแบบพุทธกาลนะ ก็ขอเป็นกำลังใจขออนุโมทนากับผู้ที่ ช่วยกันเนาะในการจัดเตรียมงาน นะก็ สถานที่ ก็ในเรื่องของ สถานที่ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็คงจะ เหลือการทำความสะอาดตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าแล้วก็ ปีนี้เราจะ นิมนต์ภิกขุมา พระอาจารย์ปรีชาก็จะพาหมู่คณะพาภิกขุขึ้นมาจากทางขอนแก่น ก็ไม่รู้ว่ากี่รูปแต่ว่าที่ทางเชียงรายของเรานี่ ที่โยมหงไปนิมนต์มาทั้ง4รูปนะรวมแล้ว16รูปแล้ว16รูปแล้วทางขอนแก่น ถ้ามาอีก10หรือ20ก็จะเยอะเกิน <laughs> ก็จะมาประมาณ10กว่ารูปนะก็คงจะประมาณ30รูปนะ ทีนี้ ในเรื่องของ อาสนะของเราคือเราไม่เคยมีงานใหญ่ไงไม่เคยมีภิกขุมาเยอะไงก็เลยอาสนะไม่พอแต่ปีนี้ ภิกขุมาก็อาสนะไม่พอ นะแล้วก็เสื่อ ที่จะ ไปปูทำกิจเวลาล้างบาตรแล้วก็จะมานั่งเช็ดบาตรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่มีเสื่อยาวที่จะไปปู